สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโอกาสมาที่วัดป่ามากดวงเทียนอีกแล้วนะคะ อยู่ที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ วันนี้เรามีความศรัทธากับปู่ท้าวเวสสุวรรณอย่างเต็มที่เลยค่ะ
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนก็เดินทางมาไหว้กันเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สำหรับวันเสาร์วันอาทิตย์หนาแน่นเลยนะครับสำหรับท้าวเวสสุวรรณนี้มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ เราสองคนก็มีความศรัทธากับที่นี่มากเลย วันนี้เรามากันอีกแล้วนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ติดตามกันให้จบคลิปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา เล่าเกร็ดความรู้เกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์กับสถานที่ตรงนี้นะครับเพราะว่าบริเวณและสถานที่ตรงนี้ก็จะมีพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาสักการะบูชากราบไหว้ขอพรกันที่นี่เยอะทุกวันนะครับ แล้วก็ส่วนตรงที่บริเวณตรงที่เราอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นลานโล่งนะครับ เวลาพี่น้องประชาชนเดินทางมา ก็จะมาจอดรถอยู่ที่บริเวณไม่ห่างจากปู่ท้าวเวสสุวรรณนี้นะครับแล้วก็ ลงมาที่ สถานที่ตรงนี้นะครับมาสักการะบูชามากราบมาไหว้มาขอพร ขอเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความเป็นอยู่นะครับ
ก็เรียกว่า
สำหรับ
ก็เรียกว่าสะดวกสบายนะอาจารย์นัทนะ
อ่าสำหรับท่านที่มีปัญหาในชีวิตนะครับเกี่ยวกับเรื่องความเจ็บป่วยเกี่ยวกับเรื่องความเป็นอยู่ไม่ดีนะครับก็ถ้ามีโอกาสนะครับถ้ามีโอกาสก็มาเลยนะครับ มาบนบานศาลกล่าวนะครับขอพรกับท้าวเวสสุวรรณเราเชื่อเหลือเกินว่าถ้าท่านมีความศรัทธาอย่างแท้จริงสำเร็จแน่นอนนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ มีพี่น้องประชาชนก็เริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่า วันนี้ ก็เป็นวันจันทร์นะครับ เราก็เดินทางมา
วันที่สามสิบเอ็ด
วันที่สามสิบเอ็ดตรงกับวันจันทร์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
ค่ะ
เออก็ไม่แน่นะครับ สำหรับท่านที่ชอบแสวงโชคลาภก็ลองมาที่นี่ดูนะครับเราเชื่อเหลือเกินว่า อาจจะไม่ผิดหวังนะครับ
ค่ะ มาขอพรกับปู่ท้าวเวสสุวรรณ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินการทำมาหากินหรือว่าการเจ็บไข้ได้ป่วย ก็มาขอพรกับหลวงเอ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณกันได้นะคะ
ครับเดิมทีวัดป่ามากดวงเทียนนี้นะครับเดิมทีที่ผ่านมาในอดีตก็เป็นสำนักสงฆ์เล็กๆนะครับเป็นสำนักสงฆ์เล็กๆเพราะว่าสำนักสงฆ์นี้เดิมทีก็มีชื่อว่าสำนักสงฆ์เทพเทวธรรมนะครับจะตั้งขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ในระยะเวลาต่อมาก็ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ก็มาขึ้นเป็นวัดนะครับ ขึ้นเป็นวัดป่ามากดวงเทียนนะครับ เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็สืบเนื่องจนมาถึงทุกวันนี้นะครับ ก็มีความเจริญรุ่งเรืองมาเรื่อยๆแล้วนะครับ มิฉะนั้นก็พี่น้องที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้นะครับ เราเชื่อเหลือเกินว่า พระพุทธศาสนาของเรานี้ยังต้องคงสืบต่อไป ยังยืนยาวต่อไปนะครับ มิฉะนั้นพี่น้อง สาธุชนนะครับ วันหนึ่งวันใดก็ได้นะครับ หากท่านมีเวลาแล้วเราก็เดินทางเข้าวัด เป็นการสร้างบุญทำกุศลร่วมกันนะครับ
เพราะว่าที่วัดป่ามากดวงเทียนเนี่ยต้องการสร้างพระอุโบสถ อาศัยบารมีขอพรกับปู่ท้าวเวสสุวรรณนี่แหละ
ครับเพราะว่าวัดป่ามากดวงเทียนนี้ยังไม่มีโบสถ์หรือว่ายังไม่มีพระอุโบสถนะครับ เราก็ถือโอกาสตรงนี้เลยนะครับ เพื่อเป็นการบอกบุญให้กับพี่น้องที่ติดตามชมอยู่ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
หากท่านมีเวลาแล้วมีโอกาสก็เดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับ เพื่อเป็นการสมทบทุนนะครับ เพราะว่าในระยะเวลาโอกาสต่อจากนี้ไป ทางวัดก็จะมีการ สร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมานะครับ
ค่ะ สร้างพระอุโบสถเป็นเป็นสร้างที่บุญที่ยิ่งใหญ่เลยเพราะว่ามีการได้บวชพระ
ครับ ก็พระอุโบสถหลังใหม่นี้ก็ใช้ปัจจัยหรือว่าใช้เงินหลายสิบล้านนะครับ ในยุคนี้นะครับต้องใช้หลายสิบล้าน มิฉะนั้นก็ ท่านผู้ชมที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ ถ้าท่านมีจิตศรัทธาในพุทธศาสนาแล้วนะครับ เราขอเป็นสะพานบุญขอเชิญชวนนะครับ ให้กับพี่น้อง มีโอกาสก็มาที่วัดป่ามากดวงเทียนอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ทุกๆคลิปที่เราออกไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องวัดวาและสถานที่ต่างๆนะครับ เพราะว่า เราก็จะพยายามขอเป็นสะพานบุญให้กับ ทุกท่านนะครับ ติดตามชมกันทางช่องนะครับ
ผมวิหารช่องพรหมวิหารสี่นะสิริโหราศาสตร์นะคะ
แล้วก็ ก็มีโอกาสก็มาร่วมทำบุญกับทางวัดกันนะครับ ทำบุญถวายสังฆทานก็ดี ทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์ทำบุญค่าน้ำค่าไฟนะครับ ก็
ค่ะ
มาทำกันนะครับ กับที่วัดป่ามากดวงเทียนแห่งนี้ สำหรับท่านที่เดินทางมาสักการะบูชาขอพรกับท้าวเวสสุวรรณหรือว่าจะมาบนบานศาลกล่าวนะครับ ก็มี ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ให้กับท่านได้บูชากันที่นี่เลยนะครับ
ค่ะฝากชื่อฝากนามสกุลวันเดือนปีเกิดก็ได้ขอพรก็ให้ปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ
ครับสำหรับผ้าแดงที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็เป็นผ้าแดงที่เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของท่านฝากดวงไว้กับอองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ หรือว่าที่แขวนอยู่ตามต้นไม้แขวนอย่างสวยงามเลยนะครับ ผู้ดูแลก็ รักษาพื้นที่ดูแลความสะอาดเรียบร้อยที่นี่นะครับ เพื่อ ให้พี่น้องประชาชนที่ท่านเดินทางมาท่านก็จะได้สะดวกสบายนะครับ สำหรับสถานที่ของวัดนี้เป็นสถานที่ สะอาดมากครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังที่องค์ท้าวเวสสุวรรณประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับ เดิมทีอดีตที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่สมัยไหนมาก็ว่าเลยนะนะครับก็เคยเป็นเมืองวังนาคราชนะครับตามคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ในบริเวณตรงนี้ แล้วในขณะนี้ก็ยังมีหินศิลาแลงขนาดใหญ่นะครับเยอะเลยนะครับ ที่ขุดขึ้นมาจากบ่อแล้วก็นำมาไว้ข้างๆบ่อน้ำที่อยู่ด้านหลังองค์ท้าวเวสสุวรรณนี้นะครับ มิฉะนั้นก็พี่น้องสาธุชนนะครับที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านชอบเกี่ยวกับหาเรื่องประวัติเก่าๆสิ่งลี้ลับสิ่งเร้นลับท่านมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับลองมาศึกษากันดูนะครับ เพราะว่าสถานที่ตรงนี้เมื่ออดีตการที่ผ่านมา เคยเป็นเมืองนาคราชอยู่นะครับ ตามประวัติที่คนแก่คนเฒ่าได้เล่าให้ฟังมานะครับ
ตอนนี้ท้าวเวสสุวรรณก็เสด็จลงมาช่วยแล้ว
พี่น้องที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ท่านสงสัยไหมว่าทำไมท้าวเวสสุวรรณในยุคนี้ อุบัติเกิดขึ้นตามวัดสถานที่ต่างๆอย่างมากมายนะครับ บางท่านสงสัยว่าเอ๊ะทำไมท้าวเวสสุวรรณต้องไปอยู่กับวัด บางท่านก็เข้าใจแล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ ทำไมท้าวเวสสุวรรณจึงเกิดขึ้นเกิดขึ้นเพราะอะไรครับ ในยุคนี้นะครับ มันกึ่งพุทธกาลแล้วนะครับในยุคนี้กึ่งพุทธกาลแล้ว ก็ได้จากนาคราชนะครับได้กับท้าวเวสสุวรรณนี้ที่จะ ลงมาเป็นผู้ดูแลช่วยรักษาพระศาสนาของเราให้สืบต่อไปนะครับ
เรื่องทั้งเรื่องไม่มีอะไรมากคือองค์คือท้าวเวสสุวรรณเนี่ยได้ศรัทธาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คือรักษาศีลเทวดาก็คือมีการรักษาศีลเช่นเดียวกัน
ครับเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณนี้ก็เลยรับอาสานะครับเป็นผู้ดูแล รักษาช่วยพระศาสนาให้สืบต่อไปโดยให้มีพี่น้องประชาชนพี่น้องคนใจบุญนะครับเดินทางมาเคารพสักการะบูชากราบไหว้เพื่อเป็นการขอพรทีนี้ขอแล้วได้จริงๆนะครับการที่ขอเราก็มีหลักในการขอนะครับ บางคนบางท่าน บุญวาสนามีมาเพียงเท่านี้แต่จะขอเอาเท่านั้นให้ได้มากมายกายกองมันก็ลำบากนะครับ เพราะว่าของทุกอย่างนี้ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาเช่นเดียวกัน
มันคงจะเป็นการถึงเวลาที่มนุษย์ในในในโลกปัจจุบันเนี่ยคือมีการเดือดร้อนกันเยอะ
ครับ
ปู่ท้าวเวสสุวรรณท่านนั้นลงมาช่วย
เพราะว่า ทุกวันนี้ คนหรือมนุษย์เนี่ยนะครับก็มีความเดือดร้อนอย่างมากมายก็ต้องขอพึ่งพา เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพึ่งพาเทวดาพึ่งพาเทพเจ้า นะครับพึ่งพาเทพารักษ์ตามแต่ที่เรามีความศรัทธากันแล้วกันนะเออของพันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ใจนะครับ เพราะเราศรัทธาเราก็จะได้ดีในสิ่งที่เราศรัทธานะครับ
ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
เพราะว่าเดิมทีแล้วเนี่ยก็มีอ่าพญานาคนะครับ พญานาคเรียกว่า พญานาคมุจลินนะครับที่เป็นผู้ดูแลรักษาพระศาสนาเคารพพระศาสนาเป็นที่สุดนะครับ จะเป็นเทวดาเป็นเทพเป็นอะไรต่างๆทั้งหมดก็เคารพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งนั้นนะครับ
ค่ะเทพ
แม้กระทั่งว่าเราเป็นคนหรือมนุษย์นี้เราก็ต้องเคารพศรัทธาด้วยกันเหมือนกัน
ใช่เทพยดา สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน ก็มีการ เอ่อ รักษาศีลเช่นเดียวกัน
ครับวันนี้เราก็มาพูดคุยเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับพี่น้องที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ทุกๆทริปนะครับเราก็ขอขอบคุณนะครับที่ท่านให้กำลังใจช่วยติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ เราก็จะพยายามเผยแผ่วัดและสถานที่ต่างๆให้กับทุกท่านได้ดูได้ชมกันติดตามกันไปเพื่อบุญเพื่อกุศลด้วยกันนะครับเราขอเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้อาจารย์หญิงก็พา พี่น้องมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณด้านหน้าอาองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับหรือว่า มีอีกชื่อหนึ่งก็จะเรียกว่า นากูเวนนะครับ มิฉะนั้นก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีในยุคปัจจุบันนี้ ขอให้เราเคารพนับถือไว้เถอะครับไม่เสียหลายนะครับ เพราะว่าส่วนตัวของผมเองเนี่ยนะครับมีความศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้อย่างมาก เพราะว่าเราได้ สัมผัสมาตั้งแต่เด็กๆเกี่ยวกับสิ่งแบบนี้เราจึงมีความเชื่ออันนี้เป็นส่วนบุคคลนะครับ บางคนจะบอกว่าเออการเชื่อแบบนี้ลมๆแล้งๆเชื่อแบบงมงายอ่ะอันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ แต่สำหรับเรามีความเชื่อของเราเราก็มีผลสำหรับเรานะครับ มิฉะนั้นก็ เราก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องทุกท่านที่ ช่วยติดตามชมกันมาทุกทริป
ค่ะ
ช่วยเป็นกำลังใจกันมาทุกๆทริปนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับช่วยกดติดตาม เพื่อให้กำลังใจกับพวกเราที่จะขอเป็นสะพานบุญ ที่จะนำเผยแผ่เกี่ยวกับวัดและสถานที่ของวัดต่างๆนะครับ
ค่ะ ท่านใดได้ดูคลิปนี้ก็ให้ทุกท่านให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง การงานการเงินเงินทองไหลมาเทมา ให้มีโชคลาภนานาประการให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ให้ร่างกายแข็งแรง
ครับยังไงก็ตามแต่นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าหากว่าถ้าท่านมีโอกาสนะครับ ก็เดินทางมาที่วัดป่ามากดวงเทียนแห่งนี้นะครับก็มาร่วมบุญทำกุศลกันที่วัดนี้นะครับ ก็มาร่วมกันอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ก็คงใกล้จะหมดเวลาลงแล้วนะครับ
ค่ะ ช่วงนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ก็จะลาจากไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งตามให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข เฮงเฮงรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ